เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีนักมวยปล้ำคู่หูอย่าง The Miz และ Big Show ได้จับคู่กัน จนพวกเขาสามารถครอบครองแชมป์ทั้งหมดรวมกันถึง ห้า เส้นด้วยกัน คนหนึ่งปากดีไปที่สุด ส่วนอีกคนหนึ่งพูดน้อยแต่ต่อยหนัก ถึงจะดูคนละแนว แต่พวกเขาก็ทำเหตุการณ์การครอบครองแชมป์มากถึง ห้า เส้นได้ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น มารับฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ จุดเริ่มต้นมันเริ่มในศึก Raw วันที่ สิบแปด มกราคมปี สองพันสิบ บิ๊กโชว์กับ The Miz ได้ร่วมทีมกันแบบเฉพาะกิจกับอีกหนึ่งดาราคนดังอย่างจอห์นเฮเดอร์เพื่อมาเจอกับทีม D-Generation X และ Hornswoggle ซึ่งต้องบอกว่าการรวมตัวครั้งนี้เป็นการรวมกันเอาฮาซะมากกว่า ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญมากนัก แต่กลายเป็นว่าหลังจบแมตช์ดังกล่าว บิ๊กโชว์ดันไปจับคู่กับ The Miz แบบจริงจัง โดยในศึก Raw วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ตอนนั้นมีการชิงแชมป์แท็กทีมกัน ระหว่างทีม D-Generation X ต่อมาป้องกันแชมป์ในแบบสามเส้า ซึ่งเจอกับทีม The Strange Age Society และอีกฝั่งหนึ่งที่เพิ่งรวมตัวกันสดๆ ก็คือทีม ShoMiz ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้น ฝั่งของ ดี เอ็กซ์ ดันไปมีปัญหากันเอง แย่งการแท็กเข้าปล้ำทำให้ The Miz ฉวยโอกาสมารวบกดแล้วก็ชนะไปเลย กลายเป็นแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่ และต้องบอกว่าในตอนนั้นเป็นการชิงแชมป์แท็กทีมแบบ Unify ก็คือการเอาแชมป์แท็กทีมของฝั่ง Raw และ SmackDown มารวมกันนั่นเอง โดย The Miz เองก็เป็นแชมป์ ยู เอส อยู่ด้วยทำให้การคว้าแชมป์แท็กทีมครั้งนี้ The Miz นั้นถือแชมป์มากถึง สาม เส้นเลยทีเดียว ซึ่งหากรวมกับ Big Show แล้วแล้วก็ สองคนนี้ถือแชมป์พร้อมกันถึง ห้า เส้นเลยทีเดียว หลังจากเป็นแชมป์ไปอย่างยิ่งใหญ่ ทีม ShoMiz ก็ได้คุยโม้โอ้อวดไปทั่ว โดยเฉพาะ The Miz ที่ได้เป็นแชมป์ ยู เอส อยู่ด้วยก็ยิ่งโม้หนักเข้าไปอีก ต่อมาในศึก Elimination Chamber The Miz จะต้องมาป้องกันแชมป์ ยู เอส กับ เอ็ม วี พี ซึ่งพวกเขาเคยต่อสู้กันมานานแล้ว ตั้งแต่เดือนก่อน แมตช์การชิงแชมป์ในตอนนั้น Big Show ก็ได้มาช่วยเพื่อนของเขา แต่ทว่าไม่นานนัก มาร์คเฮนรี่ก็ได้บอกออกมาเล่นงาน Big Show แต่ด้วยความโหดของคู่หูหน้าใหม่ทำให้ Big Show ในตอนนั้นก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ และได้แอบลอบไปต่อย เอ็ม วี พี ช่วยให้ The Miz เอาตัวรอดชนะป้องกันแชมป์ไปได้ เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ เอ็ม วี พี กับมาร์คเฮนรี่ก็เลยต้องจับคู่กันเพื่อล้างแค้น ShoMiz แต่สองคนนั้นก็ล้างแค้นไม่สำเร็จ โดน ShoMiz ตอกย้ำความพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจ เวลาต่อมาแชมป์เก่า ดี เอ็กซ์ ขอ rematch ท้าชิงแชมป์แท็กทีมอีกครั้ง แต่ว่าการ rematch ในตอนนั้นกลับไม่สามารถทำอะไร ShoMiz ได้เลย ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะโชคช่วย หรืออาจจะเป็นเพราะฝีมือของทั้งสอง แต่ไงซะ ShoMiz ก็ยังคงเป็นแชมป์ Unified Tag Team อยู่ดี เวลาผ่านไปในเดือนมีนาคม ในศึก SmackDown มีการจัดหาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมอันดับหนึ่งเพื่อมาเจอกับ ShoMiz ในศึกเรสเซิลมาเนีย ซึ่งตอนนั้นก็ได้ทีมของจอห์นมอริสันและอาร์ทรูสที่สามารถเอาชนะทีมครามไทม์และทีม The Hart Dynasty ไปได้ พวกเขาจึงได้โอกาสได้สิทธิ์ชิงแชมป์แท็กทีมกับ ShoMiz ด้านของ ShoMiz เมื่อรู้ว่ามอริสันและอาร์ทรูสจะมาชิงแชมป์ของตน แต่ว่าพวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้สนใจผู้ท้าชิงทั้งสองนี้แม้แต่น้อย หนำซ้ำยังมาดูถูกผู้ท้าชิงอีกต่างหาก พวกเขาได้บอกว่าคนอย่างมอริสันและอาร์ทรูสไม่มีทางจะเอาชนะทีมของพวกเขาได้หรอก นาทีนี้ไม่มีใครแล้วที่จะโค่น ShoMiz ลงได้ ซึ่งก่อนจะเจอกันในศึกเรสเซิลมาเนียก็มีการอุ่นเครื่องปล้ำกันก่อนที่จะเจอกันจริง โดยตัวแทนของแต่ละฝั่งก็ได้มาเจอกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งผลัดกันแพ้ชนะกันไป จนถึงศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ ยี่สิบหก แมตช์การปล้ำชิงแชมป์แท็กทีมก็มาถึง ซึ่งในแมตช์นั้นเป็นบิ๊กโชว์ที่เป็นฝ่ายจัดการต่อยมอริสันจนหมดสติไป ช่วยให้ ShoMiz สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างไม่ยากเย็น หลังผ่านศึกเรสเซิลมาเนียมาไม่นาน ทีม ShoMiz ก็ได้ออกมาขวางอดีตนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่อย่างเบรทฮาร์ตระหว่างที่เบรทฮาร์ตกำลังพูดบนเวที หลังจากกลับมาในศึกเรสเซิลมาเนีย The Miz ได้พูดจาต่อว่าและดูถูกตำนานอย่างเบรทฮาร์ตไปอย่างมากมาย และหาว่าเบรทฮาร์ตนั้นขโมยเวลาโชว์ของพวกเขา นั่นทำให้ทีมฮาร์ตไดนาสตี้ไม่พอใจก็เลยออกมาปกป้องญาติผู้ใหญ่ จนเกิดแมตช์แท็กทีมขึ้นมา The Miz และ Big Show เจอกับ The Hart Dynasty แต่แมตช์ก็ปล้ำไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น Big Show และ The Miz ก็เดินกลับไปอย่างดื้อๆ ยอมถูกปรับแพ้แบบเขาเอาไป ซึ่งแน่นอนว่าการยอมแพ้แบบนี้ไม่มีผลอะไรต่อแชมป์แท็กทีมของพวกเขา วันที่ สิบสอง เมษายน The Miz ได้เจอกับเดวิดฮาร์สมิธ โดย The Miz ได้กำหนดว่าถ้าเขาแพ้เขาจะให้สิทธิ์ทีม Hart Dynasty ได้ชิงแชมป์แท็กทีม แต่ถ้าหากเขาชนะเขาจะขอให้เบรทฮาร์ตพูดแนะนำทีม ShoMiz ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดตลอดกาล ซึ่งผลของแมตช์ก็คือ The Miz เป็นฝ่ายชนะ ต่อมาหลังจากนั้นผู้จัดการทั่วไปอย่างเท็ดดี้ลองจึงได้สั่งให้มีการปล้ำในศึก Extreme Rules แมตช์การปล้ำในตอนนั้นไม่มีการชิงแชมป์ใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่หาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมเท่านั้น ซึ่ง ShoMiz จะต้องขึ้นปล้ำในแมตช์ดังกล่าวด้วย กติกาของแมตช์นี้ก็คือ ShoMiz จะต้องชนะติดต่อกันไปเรื่อยๆ และถ้ามีทีมไหนชนะพวกเขาได้ ทีมนั้นก็จะได้มีสิทธิ์ชิงแชมป์แท็กทีม เมื่อถึงแมตช์ดังกล่าว ShoMiz ก็โชว์ฟอร์มโหดตั้งแต่เริ่ม พวกเขาได้โค่นโจทย์เก่าที่พวกเขาเคยชนะมาทั้งจอห์นมอริสันและอาร์ทูส มาร์คเฮนรี่และ เอ็ม วี พี แต่ว่าแม้พวกเขาชนะมากก็จริง แต่การต่อสู้สองแมตช์ติดๆกัน The Miz และ Big Show ตอนนั้นแทบจะหมดสภาพแล้ว ซึ่งก็ไม่มีเวลาที่จะให้พักหายใจ เพราะทีมที่ สาม อย่างทีม Hart Dynasty ก็ออกมาเล่นงานต่อ ซึ่งก็ออกมาอัดใส่เล็กน้อยเท่านั้น ShoMiz ก็แพ้ไปอย่างง่ายดายด้วยความล้าจาก สอง แมตช์ก่อนหน้านั้น ทำให้ Hart Dynasty กลายเป็นทีมที่ได้ไปชิงแชมป์แท็กทีมในศึก Raw ที่จะเกิดขึ้นในวันถัดไป ศึก Raw วันที่ ยี่สิบหก เมษายน ก่อนที่ ShoMiz จะขึ้นปล้ำป้องกันแชมป์ The Miz ได้ออกมาทวงสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ โดยให้เบรทฮาร์ตต้องแนะนำเขาว่าพวกเขาคือแท็กทีมที่ดีที่สุดตลอดกาล ซึ่งเบรทฮาร์ตเองก็ได้ออกมาพูดตามสัญญาที่ให้เอาไว้ แต่คำพูดของเบรทฮาร์ตนั้นเหมือนจะเป็นการพูดจาประชดประชันซะมากกว่า แถมยังบอกทิ้งท้ายอีกด้วยว่า Hart Dynasty จะต้องเป็นแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่อย่างแน่นอน จากนั้นไม่นาน Hart Dynasty ก็ได้ออกมาหลังจากนั้น ShoMiz จะต้องป้องกันแชมป์แท็กทีม Unified กับ Hart Dynasty ในแมตช์นั้นมีจังหวะที่ The Miz ใช้วิธีโกง เขาใช้ขาพาดเชือดกด แต่เบรทฮาร์ตได้เห็นเข้าก็เลยผลักขา The Miz ออกไป และนั่นก็เป็นส่วนช่วยให้ทีม Hart Dynasty เอาชนะไปได้ กระชากแชมป์แท็กทีมจาก ShoMiz ไปได้สำเร็จ การเสียแชมป์แท็กทีม Unified ก็เป็นจุดแตกหักของ ShoMiz เพราะหลังจากที่ The Miz จอมปากดีพ่ายแพ้ไปแล้ว พี่ใหญ่อย่างบิ๊กโชว์ที่นิ่งมาโดยตลอด ก็ขอสั่งสอนด้วยการต่อย เค โอ Punch ใส่ The Miz ไปเต็มๆ ซึ่งก็ได้เสียงเฮจากแฟนๆทั้งสนาม เหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นอันว่าปิดฉาก ShoMiz ไปอย่างรวดเร็ว นอกจากจะเสียแชมป์ Unified Tag Team ไปให้กับ Hart Dynasty ไปแล้ว แชมป์ Unified นี้ก็ถูกควบรวมเข้าไป และก็ได้เปลี่ยนดีไซน์เข็มขัดใหม่อีกด้วย ส่วนคราวซวยของ The Miz มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากเสียแชมป์แท็กทีมไป และก็ได้แยกทางจากบิ๊กโชว์แล้ว ในเดือนต่อมาศึก Raw วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ในตอนนั้น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้ไปปล้ำที่แคนาดา จอมปากดี The Miz มีคิวต้องป้องกันแชมป์ ยู เอส ที่นั่นด้วย ซึ่งเขาก็ดันไปแพ้ให้กับเจ้าถิ่นอย่างเบรทฮาร์ต ถึงแม้ตอนนั้นจะมีคริสเจริโก้คอยออกมาช่วย แต่เบรทฮาร์ตก็โชคดีที่ Hart Dynasty ที่ได้ออกมาช่วยเบรทฮาร์ต จนทำให้เบรทฮาร์ตสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุด และทั้งหมดทั้งมวลนี้ คนน่าสงสารที่สุดก็คือ The Miz เพราะเขาต้องเสียแชมป์ Unified Tag Team เสียทั้งแชมป์ ยู เอส ไปติดต่อกัน แถมยังเสียเพื่อนสุดแกร่งอย่างบิ๊กโชว์อีก เพียงเพราะความปากดีของเขาแท้ๆ น่าสงสารจริงๆ The Miz ฉาชีพ จอมฉกฉวย เรื่องราวมวยปล้ำตอนหน้า สถานีมวยปล้ำจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก กดติดตามช่องเราไว้เพื่อที่ไม่พลาดที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้อีก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ